เล่นแรงมาก
ขึ้นแรงมากเอาขึ้นมาเกยตื้นแล้ว <laughs> ขึ้นซัดมาเกยตื้น อย่าวิทย์ น้องพิมพ์ก็วิทย์เอามัน
เกยตื้น
อ้าวทำไมไม่พายไปอ่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้เด็กจิ๋วไปกินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะ เด็กจิ๋วจะพาท่านผู้ชมมาดูสวรรค์บนดินค่ะ นี่ก็เริ่มจากตรงนี้กันค่ะสระว่ายน้ำแล้วก็มีนี่ค่ะ ในสวรรค์บนดินสวนสวรรค์เนี่ยค่ะ ในแต่ละจุดก็จะมีสถาปัตยกรรมสถาปัตยกรรมแปลกๆซ่อนอยู่ด้วยนะคะ เริ่มจากอันแรกนี่เลยค่ะใช่ค่ะรูปปั้นชีเปลือยอยู่บนแท่นหิน นั่งอยู่บนแท่นหินที่มีน้ำอยู่ด้วยนะคะ ก็ มันก็จะเป็นสวน มีต้นไม้เยอะแยะอุดมสมบูรณ์ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ จะมีรูปปั้นแปลกๆ สถาปัตยกรรมแปลกๆ หรือว่าในต้นไม้ก็จะมีซ่อนอะไรบางอย่างอยู่ด้วยค่ะ
อะไรอ่ะ
นี่อย่างอันนี้ ที่ปลูกต้นไม้อันนี้ใช่ไหมคะ เขาก็ทำเป็นเหมือนรูปไข่ใช่ไหมคะ รูปไข่ไข่ไดโนเสาร์
ไข่ไดโนเสาร์
แล้วก็มีต้นไม้โผล่มาแทนที่จะเป็นไดโนเสาร์นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรูปยักษ์ถือขนมปังฝรั่งเศสอยู่ค่ะ
สงสัย
ขนมปังฝรั่งเศส
ฮะ
กินจนอิ่มแล้วก็หลับไป
อิ่มแล้วหลับไป
ใช่แล้วหลับไปเลยค่ะ
คือที่โรงแรมนี้นะคะ ถาวร บีช วิลเลจ รีสอร์ทแอนด์สปาเนี่ยเขาจะเน้นมากนอกจากสระว่ายน้ำที่แบบใหญ่โตอลังการเป็นไร่แล้วเนี่ย
คือสวน
เขาก็คือสวนสวนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสวรรค์บนดินเลยเพราะว่าเขาเนี่ยใส่ใจในรายละเอียดไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าคนงานมาปลูกปลูกปลูกกระหน่ำกระหน่ำปลูกต้นไม้ไปคือคุณพ่อของเจ้าของเนี่ยเขาชอบการปลูกต้นไม้มากเขาจะใส่รายละเอียดไปเดี๋ยวเดินเดินมาดูเมื่อวานเราดูนะมีแบบส่วนที่เป็นกล้วยไม้บอนไซอะไรเยอะแยะเลยอ่ะแล้วก็จะมีของประดับตกแต่งเยอะ
ใช่ อันนี้ต้นบอนไซค่ะ
นี่มีบอนไซ นี่เป็นสับปะรดนะน้องพิมเห็นไหม
ใช่ค่ะเป็นสับปะรดรูปสับปะรด
แล้วเขาปลูกต้นอันนี้ไว้ข้างบนให้มันเป็นจุกสับปะรดพอดีเลย น่ารักมาก
ใช่ เก๋มากค่ะ อันนี้เป็นรูปปั้นช้างที่มีเด็กนั่งอยู่บนหลังช้างนะคะ แล้วก็ช้างคันหูก็เลยเอางวงไปเกาหูค่ะ นี่ค่ะ
เอามันเกาได้เหรอ
ได้ก็นี่ค่ะ
อืม
ได้ เฮ้ย ที่เดียวในโลกเลยค่ะ หอพักช้าง เวลาช้างเขาทำงานใช่ไหมคะ ของแบบว่าพวกคนเขาจะขี่ช้างกันใช่ไหมคะ ช้างเขาเหนื่อย เขาก็ต้องมีหอพักสำหรับช้าง เนี่ย แล้วช้างเขาก็ยื่นออกมาทุกตัวเลยเพื่อถ่ายรูปค่ะ
นี่ story เขาบอกว่าสนุกสนานมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
ต้นเนี้ย เป็นลั่นทมใช่ไหมคะ
ค่ะ
ให้ทายอายุเท่าไหร่จะอ่านป้ายนะ
หนึ่งพันปี
โอ้ยปานี่ก็เวอร์แล้วอ่ะมากกว่าหนึ่งร้อยปีมากกว่าหนึ่งร้อยปีก็เยอะแล้วนะคะ
นี่คือสวนกล้วยไม้นะคะ แต่ว่าเขาบอกว่ามันเกิดพายุก็เลยทำให้
เมื่อเดือนที่แล้ว
กล้วยไม้หายไปเยอะ
พายุเข้าสามวันติดฝนตกหนักมากไม่หยุดสามวันสามคืนดอกกล้วยไม้ร่วงหมดไม่เหลือเลย
ก็นี่นะคะคือผู้รอดชีวิตจากพายุค่ะ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ
นี่เรียกว่า
นี่ก็ผู้รอดชีวิตเหมือนกันค่ะ
ต้น ตุ๊กตาเต้นระบำปะตุ๊กตาเต้นระบำ
น่าจะใช่นะ
อืม
มันเหมือนชุดตุ๊กตาเลยค่ะตรงนี้
เป็นตุ๊กตา
อันนี้เป็นรูปปั้นลิงขุดดินนะคะก็มีลิงหลายตัวกำลังแย่งกันขุดดินเพราะอยากได้เงินค่ะ
คือตอนนี้สมัยเนี้ยนะคนจะชอบถ่ายรูปกันมากเลยถ้าที่เที่ยวที่ไหนหรือโรงแรมไหนมีที่ถ่ายรูปเยอะๆคนก็จะชอบไปใช่ไหมอย่างเงี้ยก็จะแต่งตัวแบบนี้ใส่หมวกใส่หมวกมาถ่ายกันที่นี่ก็มีเยอะแยะเลยที่นี่คือมีหลายมุมมากนอกจากตรงมุมที่ริมทะเลที่มีที่ถ่ายรูปเยอะแยะแล้วอะในสวนนี่ก็แบบว่าสวยนะเมื่อวานที่คนเดินถ่ายรูปกันเต็มเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ที่สุดของที่สุดนะคะรูปเป็นช้างเป็นก๊อกน้ำค่ะ
ว้ายเปียกไหมอ่ะ
เปียกแรงเลยค่ะวะตอนนี้เราจะมาพายเรือแคนูกันที่ริมทะเลค่ะไปกันค่ะ
โอ้ยคึกคักมากวันนี้คึกคักมาก
ใช่ค่ะเด็กจิ๋วจะพายคนเดียวเลยนะคะเด็กจิ๋วพายเก่งค่ะ
ไม่ต้องพายคนนี้ไม่ต้องพาย
พายหนัก
นี่ตรงนี้เขาบอกเป็นบ้านของเฉินหลงเฉินหลงมีบ้านอยู่วิวสวยมากเป็นเขาส่วนตัว
ขึ้นแรงมากเอาขึ้นมาเกยตื้นแล้ว <laughs> ขึ้นซัดมาเกยตื้นอย่าวีดน้องพิมพ์ก็วีดเอามัน
เกยตื้น
อ้าวทำไมไม่พายไปอ่ะเมื่อกี้น้องพิมพายคนเดียวยังราบรื่นอยู่ดีๆนะคะป้ามาพายด้วยเริ่มติดเกยตื้นน้องพิมพ์เขาบอกว่าเขาจะเมนเทนไม่ให้เรือคว่ำเด็ดขาดเพราะเขากลัวผมหัวเขาเปียกปรากฏว่าคว่ำเพราะฟ้านั่นแหละค่ะพายก็เร็วฟ้าน่ะนี่น้องพิมพ์เล่นไวกิ้งอยู่หรือพายแคนูคะเนี่ยสนุกใหญ่เลย ขึ้นได้แล้วค่ะพ่อลูก มีวี่แววเหมือนฝนจะตก ขึ้นเถอะป่ะ
เหนื่อย
เป็นไงมั่งคะ
เวียนหัวคลื่นมัน
เวียนหัว
ทำไมอ่ะ
แรงมาก
ขึ้นมันวืดวืดวืด
จริงเหรอ
เหมือนเล่นรถไฟเหาะเลยอ่ะ
เห็นน้องพิมกรี๊ดตลอดเวลาสนุกมากเลยป่ะ
อืมสนุกสนุกแต่ว่าเวียนหัว
เจ็บคอสนุกแต่ว่าเวียนหัว
จริงเลย
อ่ะไปพักไปพัก
ต้องเล่นตอนวันที่คลื่นน้อยๆใช่ไหมคะ เฮ้ยขึ้นจากเรือก็มีโค้กเย็นๆเสิร์ฟให้นะคะอะจุ๊ยไม่ใช่นี่มันสีม่วงค่ะ เราจะมาทำผ้าบาติกกันค่ะ นี่
โอ้โหทำผ้าบาติก
เฮ้ยหนูอยากทำมานานเลย
หุยเขามีให้ตั้งหลายอันน่ะใส่ให้แข่งกัน
พ่อแม่ลูก
ในเกี่ยวแคมูลแข่งกันไหม
แม่เอาอันนี้ไปหนูเอาปลา
อ่าได้ ดอกไม้
นี่ค่ะ เด็กจิ๋วเอาปลาอันนี้ค่ะ
ไหนอุ้ยแม่อยากได้ปลา
ไม่เอา
อันนี้พี่เก็บไปลูกอ่า
นี่แม่ทำดอกแล้วนะคะ นี่มีสีอ่อนสีเข้มเห็นไหม
ไม่เห็น
บรรยากาศดีไหมนั่งทำผ้าบาติกริมทะเล ในซุ้มโรแมนติกดินเนอร์เมื่อวานอันเดียวกันเลยเห็นไหม
เออใช่
เออจริงด้วยค่ะ
เออ ถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆนะ ใครแบบว่าอยากมานั่งทำแต่งชุดสวยๆมานั่งระบายอะไรอย่างงี้ก็ได้
อืม นี่แคมูลดูเด็กจิ๋วเทคนิคสุดล้ำ
คือ
สีเหลือบไปเหลือบมาเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า
แล้วเนี่ยแม่จะเสร็จอยู่แล้วเขายังไม่ได้ <laughs> สาลายยังไม่เสร็จเลยอะ
เด็กจิ๋วใช้วิธีระบายสีเขียวเว้นแล้วก็ใช้สีเหลืองทับอีกทีแล้วก็สีเขียวทับอีกที ให้มันจะดูเหลือบๆแบบนี้ค่ะ
ของแม่เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงคะ
สวยมากค่ะ
สวยมาก เป็นพื้นสีเหลืองสดใส ตอนแรกนึกไม่ออกว่าพื้นจะเอาสีอะไรเผอิญทำสีหกลงไป
อุ้ยใจแล้วจิ้มผิดจิ้มผิด
ก็เลยเป็นสีเหลืองอร่าม
หนูเผลอไปจิ้มของจิ้มปูนปลาสเตอร์ค่ะ
อ้าว
โหยจิ๋วเขาเหลือบไปเหลือบมาเห็นไหม
เออ สวยมากเลยอ่ะ
เสร็จช้าแต่รายละเอียดเยอะ
โอ้ยมีเหลือบเหลืองขึ้นมาด้วย ใครมาเที่ยวเป็น family นะคะ แบบว่ามีเด็กๆมาอยากจะทำกิจกรรมพวกนี้ก็สอบถามได้สอบถามได้
สั่งได้
เนี่ยมีแบบปูนพลาสเตอร์ มีอะไรให้เด็กๆทำ แล้วก็นั่งทำกันริมทะเลเลย
ใช่ค่ะ
บรรยากาศดี
ของเด็กจิ๋วเสร็จแล้วค่ะท้องทะเลมีริ้วน้ำด้วยดูสิคะ
จริงๆแล้วระบายไม่
ด้วยความไม่ตั้งใจ
ระบายไม่เท่ากันนะ แต่กลายเป็นริ้วนะ
แต่กลายเป็นสวยมาก
เทียบกันเลยเทียบกันเลย
อ่ะ
โหยของจิ๋วดูมิมิติมากกว่าเยอะเลยของแคมูลแบนๆนะไม่เหลือบ
มันแบน
ก็ ประทับใจมากเลยนะคะผ้าบาติกริมทะเลอันนี้เด็กจิ๋วมองแบบสดๆแล้วก็วาดเลยนะคะเนี่ย
มองแต่ท้องทะเลเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ ซึ่งจริงๆความเป็นจริงแล้วเมื่อกี้ไม่ได้มอง
พี่เขาทำขอบเทียนเอาไว้ให้ เราแค่ลงสี
ตาให้เด็กจิ๋วชนะค่ะ
เออ แม่ก็ให้น้องพิมพ์เพราะของน้องพิมพ์มีสีเหลือบๆกัน
เด็กจิ๋วให้ตัวเองชนะค่ะ
อ่า
ทำไงดีคะเราจะกลับห้องขี้เกียจเดินว่ายน้ำไปดีกว่า ป้าก็มาด้วยกันสิคะหนาวมาก
ไม่เอา ทั้งสามไม่มีใครอยู่เลยตอนนี้
สระเป็นของเราอีกแล้วค่ะ